สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนกำลังเรียนเสียงตัวอักษร Z แต่ Z หรือภาษาอเมริกาเรียกว่า Z เจพูดอังกฤษนะครับเจเป็นคนอังกฤษเจบอกว่า Z หรือ Z เสียง Z Z ไม่ต้องสอนชื่อตัวอักษรนะครับ เสียงเพียวก็พอ เราจะเล่าเรื่องว่าเด็กๆกำลังสมุดเล่นอยู่ใช่ไหมครับ เล่นว่ามีปาร์ตี้กับสวนสัตว์ที่เป็นเพื่อน และมีผึ้งบินมา แล้วก็เด็กๆชอบผึ้งตอบว่าโอ๊ยผึ้งน่ารักสวย แล้วก็เลียนแบบเสียง zzz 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 แล้วทำตัวตัวเล็กไม่ใช่นึนนึนนะนี่เป็นเครื่องบินใช่ไหมนี่เป็นตัวผึ้งนะครับ และเราให้เด็กๆร้องเพลงแบบนี้นะครับ
Did you ever hear a bee buzz, a bee buzz, a bee buzz?
A bee buzz, did you ever hear a bee buzz?
Did you ever hear a bee buzz?
Zzz, like this.
Like this?
ฝึกทุกวันนะครับ ลากวิธีลากเส้นนะครับ ต้องเริ่มข้างบนใช่ไหมครับ ทีเดียว ฝึกเสียง ฝึกท่าทาง ฝึกร้องเพลง เด็กจะพัฒนาเร็วนะครับ ขอบคุณครับ